คาริเบียนหัวเดียวปี 1993 นะครับ คันนี้ 4 wheel พวงมาลัย power แอร์เย็น เล่มทะเบียนภาษีครบ โอนได้ครับ เลขเครื่องเลขคัสซีตรง สีเดิมบางๆครับ คัสซีสวย พื้นหลัง พื้นนอนกระบะหลัง ขนของใช้งานได้อยู่ครับ มีสนิมบ้างนิดหน่อยครับ ภายในหุ้มใหม่สีครีม หน้าปัดคอนโซลเดิม มีวิทยุที่จุดบุหรี่ใช้งานได้ ใบปัดน้ำฝนใช้งานได้ครับ ลองสตาร์ทฟังเสียงครับ แตรดัง ใบปัดทำงาน ระบบไฟออกครบครับ เครื่องเดินนิ่งๆครับ ระบบ 4 wheel ใช้งานได้ครบ 4 low 4 high เข้าแล้วมีไฟขึ้นที่หน้าจอ 4 wheel ด้วยครับ 4 low ปลดขับ 2 ไฟก็จะดับ หน้าปัดใช้งานได้ครบครับ เอาไปใช้งานสะสมหรือว่าใช้ในสวน หรือขับท่องเที่ยวได้เลย รถเดิมไม่มีชนครับ ไม่มีชนไม่มีน้ำท่วม เพจเดิมๆโรงงานอยู่ครบ สภาพนี้สวยครับ เป็นมือที่สอง รถเดิมเชียงใหม่เป็นมือที่สองในเล่มเลย เครื่องเดินนิ่งพวงมาลัยเบาขับสบายครับ ไม่หลวมไม่ควันขาว รถอยู่เชียงใหม่มีบริการส่งทั่วไทยนะครับ สนใจ 0924450624 ขอบคุณครับ